พูดอะไร พี่ไม่ได้ยินพี่หูไม่ดี
บอกว่าลูกร้องเหมียวเหมียว
จะกินก๋วยเตี๋ยว
กูไม่ได้บอกว่ากูจะกินก๋วยเตี๋ยวกูบอกว่าลูกมันร้องเหมียวเหมียว รู้เรื่องไหมเนี่ยโอ้โหกูเป็นไร ฮะ
ไม่ได้ยิน
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Not Accident Channel เช่นเคยนะครับทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมาปั่นบีอีกหนึ่งคลิปนะครับทุกคนตอนเนี้ยเราเพิ่งจะกลับมาถึงที่บ้านกันนะครับเนื่องจากว่าก็คือไปซื้อของกินอะมากินที่บ้านนี่แหละนะครับก็ยังไม่ได้มีใครกินข้าวนะครับทุกคนนะแต่ตอนเนี้ยบียังไม่เข้ามาในบ้านนี้นะครับอยู่ที่บ้านแม่ผมนึกแผนสนุกๆออกที่จะมาปั่นบีกันนะครับทุกคนระหว่างที่ขับรถมาเนี่ยก็นึกอยู่ว่าอยากจะแกล้งอะไรดีนะครับแผนนี้ผมว่าน่าจะโอเคนะเป็นคลิปที่ปั่นอีกคลิปนึงนะครับผมจะมาแกล้งเป็นคนหูตึงนะครับทุกคนโดยที่แบบว่าพูดอะไรไปก็เหมือนไม่ค่อยได้ยินอ่ะบีพูดอะไรมาเราก็จะฟังผิดเพี้ยนไปอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะสนุกนะคลิปเนี้ยนะคลิปปั่นๆเนี่ยผมนี่โคตรชอบเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเรารีบไปตั้งกล้องไว้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวก่อนที่บีจะเข้าห้องนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแกล้งเป็นคนหูตึงกันดีกว่าทุกคนนะครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง แอ๊คสะเด็ด ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้ว let's go
พี่ ไปช่วยหนูยกกล่องรองเท้าหน่อยดิ ฝนมันตกหนูจะเอามาใส่ พี่ ไปช่วยหนูหิ้วกล่องรองเท้าหน่อย
ฮะ
ไปช่วยยกกล่องรองเท้าหน่อย ฝนมันตกหนูจะเอามาไว้ในห้องจะมาเปลี่ยนกล่องรองเท้า
อะไรนะ
ช่วยหิ้วกล่องรองเท้าหน่อย
พูดอีกทีอะไรนะ
ช่วยหิ้วกล่องรองเท้าหน่อยหิ้วหิ้วหิ้ว
หิวหิว
หิว
อย่ากวนตีนโน้ตหิ้วกล่องรองเท้าเร็วๆจะเอามาไว้จะมา
อะไรนะหิวข้าว พูดอะไร
ไม่ตลกจริงๆหิ้วกล่องรองเท้า
จะกินถั่วฝักยาวจะกินถั่วฝักยาว
จะกินถั่วฝักยาว
อะไร
อย่าตลกให้มากเร็วๆพี่ฝนมันตก ฝนมันตกเร็วๆลุก มาได้ยินไหมเนี่ย
เออรู้เลย
ฝนมันตกฝนมันตก
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว
เร็วๆฝนมันตก โอ้ยลูกเดี๋ยวก็เหยียบกันเนี่ย เดี๋ยวก็เหยียบกันเนี่ย ฝนมันตกเร็วๆ โอ้โหย
อะไรอยากจะนอนกบ พูดอะไร
ตีน ตีน ดีๆโอ้ยเริ่มอีกแล้วประสาทจะเสียอีกแล้ว โอ้ยกู
<laughs> ทุกคน ปั่นแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยมายกของก่อนนะครับทุกคนนะมันน่าจะให้ต้องการความช่วยเหลือแหละเดี๋ยวเรากลับมาปั่นกันต่อแล้วกัน ดอกแรกเอาซะมึนเลยทุกคนไปเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ของก็ยังไม่ได้เรียงข้าวก็ยังไม่ได้กินติดตลกอยู่นั่นแหละ โอ้ อันนี้ให้ใส่เลยไง เท้ายาวเปล่าเท้ายาวเกินกล่องเปล่า
อะไรนะ
เท้ายาวเกินกล่องไหม
กินถั่วฝักยาวกินถั่วฝักยาว
กินถั่วฝักยาว
โอ้ยกู
ไม่ได้ซื้อไว้อะเด็ก
ถั่วฝักยาวอะไรของพี่ ฮะ เกี่ยวอะไรกับถั่วฝักยาว
พูดอะไร
หนูบอกว่า กล่องเนี้ยรองเท้ามันยาวกว่ากล่องไหม
ไม่ได้ยิน อีกทีดิ
ขี้เกียจพูด
พูดเลยนะ
ขี้เกียจพูด
พูดอะไรวะ
ไม่พูดแล้วหูไปแล้ว ฮะ
ไม่ได้ยิน
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
จะกินไข่ หรืออะไร
ไม่
แตก ถ้าแตกอันตรสินจ่ายเข็มละ500 บาททันที
ได้ยินไหมได้ยินไหมวะ
จะกินไข่หรือเปล่าวะ หรืออะไรวะ
ไม่ใช่ ได้ยินไหมวะ
ไอ้พวกสวะ มี
โอ๊ยกูตายอะไรวะ เนี่ยโอ๊ย
บีพูดอะไรพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
ได้ยินไหมวะ
ไปทิ้งถังขยะไปทิ้งถังขยะ
ไปทิ้งถังขยะ
ไม่ได้บอกให้ไปทิ้งถังขยะได้ยินไหมวะ
ด่าพี่ว่าสวะ
ไอ้สว่ามึงอะ
อ๋อได้ยินไหมวะ อะไรของบีวะ บีพูดอะไรพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ยพี่โน้ตแม่ ลูกจะกินข้าว โน้ต
อะไร
ลูกร้องเหมียวเหมียว ลูกร้องเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา
จะกินก๋วยเตี๋ยวจะกินก๋วยเตี๋ยว
จะกินก๋วยเตี๋ยว
ซื้อยำมาจะกินก๋วยเตี๋ยวบ้าปะเนี่ย
นี่กวนตีนเลย
หนูพูดอะไรหนูบอกจะกินก๋วยเตี๋ยว
กวนตีนและเอาแค่พองามให้พองาม อย่าปั่น
พูดอะไร พี่ไม่ได้ยินพี่หูไม่ดี
บอกว่าลูกร้องเหมียวเหมียว
จะกินก๋วยเตี๋ยว
กูไม่ได้บอกว่ากูจะกินก๋วยเตี๋ยวกูบอกว่าลูกมันร้องเหมียวเหมียว รู้เรื่องไหมเนี่ยโอ้โหพูดไม่รู้เรื่องไงวะ
อ๋อไม่ได้จะกินก๋วยเตี๋ยว จะกินข้าวเหนียว
พูดไปคนเดียวรำคาญ พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
วีพูดอะไรพี่ไม่ค่อยดีหูพี่ไม่ดีอ่ะ
พี่อ่ะเป็นอะไรเนี่ย
หูพี่ตึงอ่ะไม่รู้เป็นไร
พูดดังจนแม่ได้ยินแล้วเนี่ยโอ้โหแม่ยังได้ยินเลย
แม่เขาไม่กินหรืออะไร
หูเป็นอะไร แม่เขายังได้ยิน
แม่เขายังไม่ได้กิน
ไม่ได้กินอะไรของมึงเขานอนแล้วเขาจะกินอะไร
อะไร แล้วพี่ไม่ได้ยินวีก็พูดดังๆดิ
ไม่ได้ยินก็ไม่ต้องพูดไม่ได้ยินก็พูดให้เพี้ยนไปหมดพูดให้เพี้ยนไปหมด
พูดให้เพี้ยนไปหมด
เพี้ยนไปหมดบอกว่าไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรแม่จะกินแม่เขานอนไปแล้ว แม่เขานอนไปแล้ว จะได้กินเมื่อไหร่ยำปูอ่ะ
อ๋อ อะไรนะ พูดใหม่
หูมึงเป็นอะไรวะ
พูดอีกที
เอาไม้แคะหูไหม
มาพูดอีกทีดิล่ะ
หูมึงเป็นอะไรวะ
ด่าพี่ว่าสว่างแยะ ไม่เมื่อกี้พูดอะไร
กูบอกว่าปูอ่ะยำปูจะได้กินไหมยำปูอ่ะจ้าที่ซื้อมาที่สิงห์บุรีอ่ะจ้า
หนูพูดจาไม่เพอกับพี่เนี่ย
พูดไม่พอตรงไหน
หนูพูดว่ากูทำไม
กูบอกว่าปูปูปูมึงบอกกูเออมึงหาเรื่องกันเนี่ยหูมึงเนี่ย
เออ แม่งคุยดีๆก็ไม่ได้มาให้มาขึ้นมึงขึ้นกู
อะไร กูพูดเมื่อไหร่เนี่ยกูพูดกู
อะไรนะ
เนี่ยพูดว่ากู
อ๋อจะกินปู
กวนตีนละ
ก็ไปใส่ถ้วยใส่กินล้าปูอ่ะ
กวนตีนละ กวนตีนละกวนตีนละหาเรื่องละหาเรื่องไงอยากมีเรื่องเนี่ย
อะไรนะ
อยากมีเรื่
จะกินมีเหลืองบีโหบีกินเยอะมาก
พี่โน้ตอย่ามาทะลึ่ง
ในหัวบีแม่งมีแต่ของกิน
บีจะกินอะไรก็ได้
เดี๋ยวก็กินปูเดี๋ยวก็กินมีเหลืองอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยทำไม่ได้เนี่ยพังหมดแล้วเนี่ยพี่หนูไม่มีสมาธิกับพี่เลยเนี่ยนี่ยังมัวแต่ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่นั่นเนี่ยพูดดังขนาดนี้คอจะแตกแล้วไม่ได้ยินหรือไง ใส่ยังไง
ข้างนอกฝนมันตกพี่ไม่ค่อยได้ยิน
ใส่ยังไงใส่ให้หน่อย
อะไรนะ
มันใส่ยังไง
จะกินสไปซ์
มันจะพูดรู้เรื่องไหมวะ มันจะพูดรู้เรื่องไหม
จะทำอะไรนะ จะทำอะไรนะ
ใส่ยังไง
จะกินสไปซ์
กูบอกว่าใส่ยังไงกูไม่เรียกจะกินสไปซ์
เฮ้ยทำไมบีต้องมาลงไม้ลงมือกับพี่ด้วยวะ
ก็พี่พูดไม่รู้เรื่องมันน่ารำคาญเข้าใจไหมพูดอีกอย่างตอบอีกอย่างพี่พูดอะไรเนี่ย
พี่ไม่ค่อยได้ยินหูมันไม่ค่อยดี
หูเป็นอะไรไหนดูดิหูเป็นอะไร
แน่ แล้วเอาไม้อะไรมาเล่นเนี่ย
หูไม่คมแฝก หูเป็นอะไร
หูก็เป็นหูดิหูเป็นอะไรหรอก
ได้ยินไหมได้ยินยัง
ได้ยินเขาคล้ายเขาคา
ว่า
ไม่ชัด
ไม่ชัดหมายถึงเสียงไม่ชัดหรือว่าหนูพูดไม่ชัด
เสียงมันไม่ค่อยชัดหูพี่ไม่ค่อยดี
หูเป็นน้ำหนวก ไปหาหมอ
อะไรนะ
หูเป็นน้ำหนวกไปหาหมอ
จะอ้วก
จะง่วงเมื่อไหร่เนี่ยมึงจะหยุดพูดไหม
จะอ้วกก็ไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ยหนูว่าน่ารำคาญว่ะมันน่าเบื่อนะเว้ยมันพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยมันจะคุยกันรู้เรื่องไหมล่ะวันนี้
เอาแล้ว พี่ก็ฟังหนูอยู่เนี่ยพี่ก็ตั้งใจฟังที่สุดแหละหนูก็พูดให้มันดังๆเลย
หนูบอกว่าพี่หูหนวกหนูไม่ได้บอกว่าหนูจะอ้วก
อ๋อหูหนวกใช่ไหม พี่อ่ะหูไม่ดีฝนมันตกมันค่อยได้ยินหนูอยากจะอ้วก
หนูบอกว่าพี่เป็นน้ำหนวกไม่ได้บอกว่าจะอ้วกน้ำหนวก
โดนน้ำร้อนลวก
แล้ว
อี ใจเย็นๆนี้พี่ก็ฟังหนูอยู่
โน้ตมันหงุดหงิดมันจะทำประกอบกล่องมันก็ประกอบไม่ได้เนี่ย มาไหร่จะได้กินปู
แน่พูดไม่พออีกแก
เมื่อไหร่กูจะได้กินปู
เมื่อไหร่ อะไรนะ
เมื่อไหร่จะได้กินปู
เมื่อไหร่จะได้กินกู
ไม่กูซะแล้วอ่ะบอกว่าปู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  ปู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 ไทยอ่ะ
จะกินไก่อะไรวะ
คุยไม่รู้เรื่องหรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันน่ะคุยแม่งยันฝนตกก็คุยไม่รู้เรื่อง
โอ้ย ฝนมันตกฝนมันตกเงี้ย
ไปซะไปซะ
ฟังไม่พูดดังๆดิ
พี่หนูว่าคอจะแตกแล้วรู้ไหมต้องอมยาอมไหมเนี่ยเจ็บคอแล้วเนี่ย
จะกินขนม อะไรพูดเลย ขนม
ไปกินขนมซะแล้วไม่ได้กินขนมตอนไหนวะเนี่ยหนูว่าปอย โอ๊ยไม่คุยแล้วน่ารำคาญแม่งพูดไม่รู้เรื่องพูดอย่างพูดอย่างหูเป็นอะไร ฮะ
หูเป็นหูเนี่ย
น่ะมึงก็พูดได้นี่
เนี่ยอย่างนี้ได้ยินหนูพูดดัง
เมื่อกี้พูดไม่ดังตรงไหนวะจะประกอบให้ไหมเนี่ย
ไม่กินไก่อ่ะ กินแล้วเคยกินแล้วไก่อ่ะ
จะประกอบให้ไหมจะประกอบให้ไหมประกอบกล่องประกอบกล่อง
อ๋อจะกินปลากรอบ หนูพูดว่า
กรอบ
จะกินปลากรอบใช่ไหม
ประกอบใช่อยากกินประกอบไม่ได้อยากประกอบและอยากกินประกอบ
อยากกินปลากรอบ
ที่มันกรอบ
อ๋อ ก็คือจะให้ประกอบกล่อง
งงอ่ะมึงก็ไปของมึงได้เนาะเออคือเมื่อกี้กูบอกประกอบกล่องมึงบอกกูอยากกินประกอบพอกูบอกอยากกินประกอบมึงบอกประกอบกล่องเอออ่ะทุกคนเออ
โอ้โหมันไม่ดีอ่ะ
มึงนั่นแหละหูไม่ดี ก็ชอบอย่าง ชอบทุกอย่างไหม ไม่ดี
อุ๊
หูไม่ดีหูไม่ดี หูไม่ดีหูไม่ดี
ฟังกูเหรอ
หูไม่ดี
ฮะ
หูไม่ดีสรุปประกอบไหม
เออประกอบก็ประกอบดิ
อ่ะแล้วมึงพูดประกอบทำไม
มึงขว้างกูไหมอ่ะ
เออประกอบ
ประกอบ
ไม่ได้บอกว่าอยากกินปลากรอบ
ไม่ได้บอกว่าอยากกินปลากรอบ
เออมันคนละกรอบ
เออคนละกรอบ
ไม่ต้องพูดตามได้ไหมวะ
เนี่ย ก็เนี่ยอย่างเงี้ยพูดเนี่ยได้ยิน
แล้วทำไมพูดตั้งนานไม่ได้ยินพูดตั้งดัง
ก็พูดตั้งดังหนูก็พูดดังๆ
พี่หนูประสาทจะเสียนะเว้ยถ้าเจอแบบนี้จริงๆอย่าปั่นประสาทให้มากจะใส่ยังไงเนี่ยประกอบยังไงบอกหน่อยเสื้อไหมทำมาตั้งนานยังไม่ได้สักอันเลยเนี่ย
เฮ้ยทำเองดี พี่ทำงาน
เอ๊ะ
อะไร
ประกอบเสร็จแล้วไปกินข้าวกันเถอะหนูหิว
ขออีกทีดิ
บอกว่าประกอบเสร็จแล้วไปกินข้าวกันเถอะหนูหิว
อ๋อหนูบอกว่าหนูเป็นตะคริวใช่ไหม มาเดี๋ยวพี่นวดให้
อะไรกูบอกว่ากูไม่ได้เป็นตะคริวว่ากูไม่ได้เป็นตะคริว
เพราะกูเนี่ยมันตะคริว
<laughs> เมื่อกี้พูดอะไรนะ
บอกว่าไม่ได้เป็นตะคริว
บอกพูดว่าอะไร
บอกว่าประกอบเสร็จแล้วอ่ะ
แล้วไงต่อ
หนูบอกว่าหนูหิว
อ๋อหนูหิวใช่ไหม ประกอบเสร็จแล้วหนูหิวใช่ปะล่ะ
ไปกินบาร์บีคิว
อะไรนะ
ไปกินบาร์บีคิวไหม
หูเป็นตะคริว
โอ้โหมึงก็เป็นตะคริว
<laughs> พอวางอาวุธพอแล้ว พี่ไม่เล่นกับไม้คมแฝกไม่ชอบ
น่ารำคาญว่ะเนาะตาอ้วนหันไหมเหนียวไม่เหนียว
โอ้ยกู ทุกคนครับผมว่ามันก็น่าจะปั่น <laughs> เดี๋ยว
หูเป็นตะคริว
เฮ้ย
หูเป็นตะคริวหูเป็นตะคริว แม่อยากกินแม่อยากกินอะไรแม่นอนแล้วแม่อยากนอนแล้ว
เอ้ย พี่ได้ยินแล้ว
ประกอบอะไรบอกประกอบกล่องไม่ใช่ปลากรอบหือเดี๋ยวกูโชกเลย
พี่ได้ยินแล้วพี่ได้ยินแล้ว
มึนว่ะ
โอ้กูโอเคครับทุกคนนะผมว่าพอแค่
ทุกคนประสาทเสียเหมือนกันเนี่ย
ผมว่าปั่นแค่นี้พอแล้วผมเองผมก็จะประสาทเสียไปด้วยนะโอเค <laughs> ยังปั่นอ่ะโอเคทุกคนครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง แอ๊ค สะเด็ด ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันขึ้นมาได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะจัดให้อย่างสาสมเลยละกันนะฮะ